ไอเดียคูลคือการออกแบบ โดยใช้ฟังก์ชันมาดีไซน์ ให้เป็นสไตล์และตัวตนของผมเอง นี่แหละคือไอเดียคูลครับ จะเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ครับ โต๊ะและเก้าอี้ และเป็นพวกกล่องไม้ แล้วก็งานชั้นที่ติดผนังสไตล์โมเดิร์นครับผม จุดเด่นของไอเดียคูลหนึ่งงานประเภทเฟอร์นิเจอร์ เราจะเน้นเป็นงานน็อกดาวน์เพื่อการขนย้ายและประโยชน์ใช้สอยครับผม สอง ในการออกแบบ จะเป็นสไตล์โมเดิร์นแบบดิบๆ เพื่อให้เข้ากับทุกยุคสมัยและใช้งานได้จริง ทุกพื้นที่และทุกสถานที่ครับผม
I like that.
เข้าไปชมสินค้าไอเดียคูลได้ที่ หนึ่ง
เพจ เฟซบุ๊ก I วรรค D E A วรรค K O O L
และสอง ผมมีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดนัดจินเทรดมาร์เก็ต อยู่ในโรงแรมจันทร์พาเลสหลังมอศิลปากรครับ เปิดทุกวันอาทิตย์และจันทร์ในเวลา ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครับ เลือกงานไม้โดนใจ เลือกไอเดียคู่ แน่ว่าเจ๋งดี